สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับวันนี้เราอยู่ระยองเรามาเบิ่งตลาดนะครับ ไป หาเบิ่งแนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง ไม่ทุเรียนหน่วยนี่ไหม สาใจชิบหายเลย ไป ได้หยังกิน นี่นี่นี่ถุงละ100นี่เฮ้ย หน่อไม้ตัวนี้
ตลาดไทยนี่ ตลาด
ตลาดบักใหญ่เลยเว้ย เด็กเก่าไอ้พวก <laughs> เออไปซื้ออยู่ โอ้โห เนี่ย โอ้นี่นี่ ไม่ โอ้ไก่ตัวบักใหญ่เลยว่ะ โอ้ยนี่แต่แนวกินเด้นี่ เอ้ยไก่ตัวนี้นะ ฮะ ไก่ไก่
นี่ไปจองไก่อยู่เนี่ยนะ
เออไก่ไปแต่กินน้อยว่ะ
จะกินน้ำกินน้ำมัน
แม่นเนาะหันผู้ใดซื้ออ้ายก็สิกินนำคือกันนั่นล่ะ ป้าเห็นแต่หน่วยตา
โอ้
คุณสิกินยังครับ คุณเต้ครับ โอ้นี่นี่คุณเจอแล้ว เจอน้ำหอมแล้ว
คือสบู่
น้ำหอมเด้ เอากิน พากันย่างไว้เถอะเนาะ ไปครับผมเรา ไป กันเรื่อยๆ โจกโจก โจก โจกโจกทางแก้ว โอ้ อากาศดีพี่น้อง ผลหมากรากไม้ เป็นไร โอ้โห โอ้โห โอ้ไก่ย่าง กินหยัง ไม่ใช่ล่ะ ได้หยังกินล่ะ โอ้ ย่างอ้อมตลาดยังไม่ได้หยังกินอยู่ ได้หยังกินมานี่
ยำไก่
ไปได้เป็นสองนางนะ โอ้ยกู ว่าได้ยากได้กินดอก ไปซื้อกับข้าวเทื่อหนึ่งซื้อถ้วยซื้อซ้ำเทื่อหนึ่งบัดนี้ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใบจากบ้านเนาะบัดนี้
5 บาทครับ
ใบเท่าไหร่ครับ ที่ไงเท่าไหร่ ใบละ25 บาทก็ดีอยู่เด้ ไงแท้ ไงได้ใจเด้ ซ่อนได้บัดนี้ ช้อนช้อนช้อน มีถ้วยแล้วก็ต้องมีช้อน โอ เคพี่ ซื้อถุงนะครับ
35
ซื้อข้าวแล้วบ่แล้วมันซื้อถ้วยซื้อซ้ำอีกได้บ่ แน่นอน ไปให้ไหนครับไปให้ไหน ยังบ่ได้ยังกินหันแล้ว ได้ยังกิน ซื้อข้าวแล้วบ่แล้วซื้อถ้วยพร้อม
ซื้อเนี่ยฟองน้ำด้วย
เออฟองน้ำซับสไลด์กูตายยากอยู่
สไลด์ซื้อแล้ว
โอเค ซื้อไก่สู้กินเนี่ย
อุ้มหมาไปหาหมอเขาไม่อุ้มหรอกเขายังบอก เพราะว่าจับตรงนั้นแหละหมามาจับเลยทำหมาไม่ได้
ได้หยังกิน โอ้ย เอายาก เดี๋ยวหาแนวอยู่แนวกิน โอ้ ผักนางยังหลายเลย
วัวไหมจ้า ถุงละ 20 จ้า
โอ้ย เนื้องัว
ดูก่อนได้จ้า ใบละ 100 เลยค่ะ
พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ พี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ